สวัสดีค่ะ ชาว Story guide วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนสร้างเป็นขั้นๆ กำแพงเมืองจีนสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ตั้งแต่รัชสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้ ปฐมจักรพรรดิพระองค์แรกในประวัติศาสตร์จีน สมัยราชวงศ์ฉิน จุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการรุกรานจากเผ่าเร่ร่อนทางเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติม โดยฮ่องเต้องค์ต่อมา จนสำเร็จในที่สุด กำแพงเมืองจีนถือเป็นหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และกำแพงเมืองจีนยาวถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ